สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับมาสเตอร์วิรยุทธ์กัญญานะครับ หรือมาสเตอร์ก๊อฟในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับผม บางคนอาจจะเคยฝึกนะครับ หรือเคยได้เล่นนะครับมาแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยฝึก ไม่เคยได้เล่น ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลยก็มีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา ดูทักษะเบื้องต้นนะครับ ทักษะขั้นพื้นฐานเลยนะครับของกีฬาตะกร้อกันนะครับ เริ่มจากท่ายืนเลยนะครับ ยืนแยกขาออกเล็กน้อยนะครับ ประมาณหัวไหล่ของเรานะครับผม ในรูปนะครับ ท่าที่สองนะครับคือการโยนนะครับ โยนลูกขึ้นเหนือศีรษะเราเล็กน้อยนะครับ ที่สำคัญตานะครับ ต้องมองที่ลูกตะกร้อนะครับ ท่าที่สาม ยกขาขึ้นมานะครับ เตรียมเตะ ลูกตะกร้อนะครับผมด้วยข้างเท้าด้านใน ที่สำคัญเลยนะครับ ยกขาขึ้นมาเนี่ยต้องให้ขนานกับพื้นนะครับ เพื่อที่จะบังคับลูกตะกร้อนะครับ ให้ขึ้นในแนวตรงได้ดีนะครับผม ปัญหาที่พบมากนะครับ ในการเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ คือการยกขาขึ้นมานะครับ เตะตะกร้อเนี่ย ไม่ขนานกับพื้นนะครับเท่าที่ควรก็เลยทำให้บังคับลูกตะกร้อได้ไม่ดีนะครับผม และสุดท้ายนะครับมาสเตอร์ก็อยากฝากไว้นะครับ ให้เราไปลองฝึกกันดูนะครับ มาสเตอร์มีคลิปมาให้ดูนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ใน การ สอนทักษะนะครับ การเล่นลูกตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ในวันนี้ ไปลองฝึกกันดูนะครับ ทีละลูกก็ได้ครับ ทีละลูกเตะหนึ่งลูกแล้วจับนะครับ เตะหนึ่งลูกแล้วจับแค่นี้นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ